สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ โมบายสวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี นะดูทีไรก็ไม่ไม่นะไม่ไม่หายเบื่อเนาะนะสวยงามจริงๆนะคะเออโอ้โหโอ้โหสวยจังเลยโอ้โหสวยมากเลยค่ะทุกคนนี่นะคะนี่ปาดคืองามแท้พี่น้องนี่คือพญานาคนะคะนี่เพิ่นเฮ็ดจังสี่ปีนี้ปาดงดงามมากๆเลยค่ะโอ้โหนี่สวยงามมากเลยอ้าวเรามาปุ๊บไฟปิดเลยครับพี่น้องโอ้โหแสดงว่าสว่างแล้วโอ้โหคืองามแท้พี่น้องโอ้อันนี้กี่ชั้นคะเนี่ยอันนี้สิบหกบ่อันนี้สิบหกเนาะสิบหกชั้นนะคะบายสีสิบหกชั้นปาดสูงไปถึงนู้นเลยพี่น้องอือหืออันนี้สิบหกอันนี้น่าจะเป็นเก้าอันนี้เก้าหรือเปล่าเนาะนี่นี่เก้าหรือเปล่าโอ้โหทุกคนนะดูทำกันทั้งคืนนะโอ้โหนี่ค่ะกำลังตกแต่งอยู่เนาะเพราะว่าตอนเช้าจะนำขึ้นแล้วนะคะตอนนี้กำลังตกแต่งประดับประดาต้นดอกไม้สวยงามป้าไทยบ้านก็น่าจะมาถึงตั้งแต่ตีสามเนาะเพราะว่าบอกว่า
เสือมาก่อนเสือมาก่อน
<laughs> ป้าดาก็มาทั้งความหนาวครับป้าดา Good morning ทุกคนนะคะอ่าสวัสดียามเช้านี้เพิ่นก็มีของนะกาแฟเครื่องต้มน้ำอะไรเรียบร้อยนะ <coughs> อืมกาแฟก็เอามาอยู่นะคะเพิ่นบอกว่ากาแฟก็เอามาอยู่เนาะ
มันรู้สึกเดียงเดียง
เออ มันรู้สึกอะไรคะ
เดียงเดียง
เดียงเดียงคือหยังภาษาหยังเดียงเดียงนี่
มันสีลม
โอ้อ๋อคือ
เดียงหน้าเดียงหลังนะนะ
คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดียงเดียงก็คือมันมันบ่ตรงแม่นบ่
แมนมันสีลม้
โอ มันสิล่มนะคะอ๋ออ๋อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงดางอะไรประมาณนี้บอกอืมนะคะเข้าใจว่าเนาะนะคะจ้ะนะก็ทักทาย
เดียงหน้า
เอฟ ซี ทุกคนนะคะเพิ่นก็นั่งทำทั้งคืนนะคะจ้ะอืมนั่งทำทั้งคืนนะคะเพราะว่าเป็นงานที่แบบอู้ดูเร่งเร่งนะเป็นงานเร่งนะที่มีความละเอียดปราณีตและก็สวยงามนู่นอันนั้นเซียนนะคะเก้าเซียนนะนู่น เอฟ ซี นี่นะคะโอ้โหขอให้ทุกคนนะคะใครดูไลฟ์นี้ใครดูคลิปนี้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งในวันที่หนึ่งเดือนปีใหม่นะคะปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะจ้ะเราก็อยากได้เหมือนกันเนาะนะคะรางวัลที่หนึ่งไม่มีใครหรอกไม่อยากได้ใช่ไหมพี่นะคะใช่ไหมคะอืม <laughs> เออนะสวยงามสวยงาม
สวยทุกอย่าง ทำทั้งคืนยังไม่เห็นความสวย
<laughs> เอาบอกว่าทำทั้งคืนยังไม่เห็นความสวยสาธุสาธุค่ะป้าจุ้ยบอกรางวัลที่หนึ่งแต่ออกวันที่สองนะคะจ้านะคะออกวันที่ไหนก็แล้วแต่นะขอเราซื้อไว้ติดมือติดไม้นะคะจ้ะเออนะ <laughs> อุ๊ยอันนี้ข้าวจี่เหรอคะเนี่ยโอ้อันนี้กองข้าวจี่นะทุกคน
นี่แบบนี้จ้า
นะโอ้ดูเพลินก็นูนะฮะเพลินปิ้งนะฮะนี่อุ่นอุ่นนะคะนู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 มันมีไส้กรอกปิ้งมีอะไรปิ้ง
เด้อไปอยาก
มีปลาปิ้งมีปลาอะไรด้วยนะคะ
กินปลาหมึกค่ะปิ้งปลาหมึก
อุ้ยมีปลาหมึกปิ้งอีกนะคะอุ้ยดูเพลินมีข้าวนงข้าวเหนียวนะมีของกินทุกอย่างคือเพลินไม่ให้พวกเราลำบากเลยนะย่าชินะเนี่ยพร้อมทุกอย่างเลย
มันอยาก
เหมือนข้าวแคมป์เลยนะเนี่ย
ดูป้อนก็แล้วไม่ได้
<laughs> ดูไส้กรอกปิ้งก็มีไส้อั่วก็มีโอ้โห
คนมาเฝ้าด้วย
นะคะโอ้โหมีบุญมาเฝ้าใช่ไหมมีบุญก็บอกว่าเมื่อไหร่เนาะจะได้คอยกินบ้าง
มีบุญได้กินปลาหมึก
<laughs> สวยงามมากนะคะใช่ค่ะคุณปริศนาคุณจางสวัสดีจ้านะคะก็เขาเรียกว่าเพิ่นมาทุกปีนะคะมาทุกปีนะเป็นปีที่สี่แล้วนะคะได้รับโชคได้ทำเอ่อการงานนะคะเอ่อธุรกิจสำเร็จนะคะนะเพิ่นก็จะมาถวายเอ่อบายศรีนะคะสิบหกชั้นฟ้านะคะจ้ะแล้วก็เก้านะคะเก้าแล้วก็เจ็ดเนาะนะคะแล้วก็มีบายศรีอื่นๆอีกนะคะนู่นเก้าเสียนอีกนะคะนู่นนะคะนะมีบุญดูมีบุญนะ เอฟ ซี ดูมีบุญมีบุญเนี่ยเขาอยู่เป็นนะ เอฟ ซี ตรงไหนมีที่เขาปิ้งเนี่ยเขาจะไปกระแสะกระแสะกระแสะ
อันนี้เขาเป็นแฟนคลับตลอดจอดแจ้ง
เออ นี่นี่เนี่ยเขากระแสะกระแสะกระแสะบอกว่าเมื่อไหร่เนาะจะได้คอยกินบ้างคอยกินหน่อย
เขาบอกว่าแม่ซื้อให้หนูหน่อยแม่
อืม <laughs> ช่วงนี้เขาไม่ติดประดาแล้วเขาจะติดคนที่ปิ้งนี่แหละนะเพราะว่าเขาเหล่แล้วเหล่อีกนะเนี่ยมีบุญเขาอยู่เป็นนะอยู่เป็นนี่นะคะคือไม่รู้จักเขาหรอกแต่ก็อยากอยู่กับเขาน่ะเออเผื่อจะได้นะ <laughs> อ่ะนะคะนี่ก็กำลังตกแต่งเนาะไม่เป็นไรเพื่อนๆเข้ามาเข้ามากันตั้งแต่เช้ามืดนะแต่เรามาเช้าสว่างนะเพราะว่าเราหนาวนะคะเราหนาวเนาะจ้ะเพราะว่าเอเรนหนาวถ้าหนาวหนาวมากหนาวแบบจุกนะคะในในในอกเลยนะคะจ้ะนะถ้าไปเที่ยวประเทศอะไรที่หนาวหนาวนี้สงสัยจะไปไม่ได้กับเขานะ เอฟ ซี อืมพอมันหนาวนี่ขนาดมือนี่ยังหนาวเลยเนี่ยเดี๋ยวก็รอให้แดดออกนะสาธุแดดออกเถอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไปรดน้ำต้นไม้เนาะแต่ช่วงนี้มาดูการเอ่อทำบายศรีก่อนเนาะนะคะการประดับประดาที่มีความสวยงามนะคะเนี่ยค่ะเนี่ยเพิ่นก็ทำทั้งคืนนะคะทำทั้งคืนนะคะไม่ได้หลับได้นอนเนาะนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าใช้พรสวรรค์ใช้ความละเอียดนะคะ
ถ่ายรูปปลาหมึกไว้เป็นที่ระลึกก่อน
จ้ะ อืม
ใส่โอเลยวะเนี่ย
นี่ค่ะดูถังนะคะถังนะคะถังนี้ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะคะที่ทีมงานนะคะก็คือถังสีชมพูนะคะเขาก็จะนำถังมาเองนะนู่นนะคะสีชมพูสวยงามมากแบบนี้ก็ดีเนาะเป็นถังแบบเออเฉพาะทีมงานของเขาเลยนะคะเนี่ยก็จะประดับนะอืมอันนี้เขาเรียกอะไรคะคุณพี่
ไอ้กี้เจ้า
อันนี้เขาเรียกอะไรคะ
ไม่ใส่โอ
อันนี้นี่อันนี้เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรคะเนี่ย
บายสีเจ็ดชั้น
อ๋อบายสีเจ็ดชั้น บายสีเจ็ดชั้นตอนนี้กำลังประดับอ่าประดับดอกไม้นะคะตอนนี้กำลังนำดอกไม้ดาวเรืองขึ้นไปไว้นะคะในเจ็ดชั้นนะคะ อันนี้เก้าชั้นเนาะ อันนี้เก้าชั้นบ่ สองสี่หก แปดเก้าอันนี้เก้าชั้นนะ เอฟ ซี นี่นะอืม โอ้สวยงามสวยงามคุณอาราใจคุณออยโรสคุณเคเคนะคะสวัสดีจ้าหมุนอันนั้นสิบหกชั้นนะเตรียมขึ้นนะคะเช้านี้เนาะเพราะว่าเก้านาฬิกานี้เราต้องมีการรำแล้วนะรำแล้วนะคะเพราะฉะนั้นบ่ายสี่นี้จะต้องนำขึ้นก่อนก่อนเอ่อเก้าโมงเช้านะคะคุณเอียงสวัสดีค่ะน้องเอียงสวัสดีจ้าคุณจันทราดลนะคะคุณจริยาคุณปริศนานะคะสวัสดีจ้าคุณจางคุณลัคมีนะคะสวัสดีจ้า อืม อันนี้อันนี้อยู่ในส่วนของเก้าโมงเช้าที่เราจะรำด้วยเปล่า ใช่ไหม ใช่อ๋อ
ลุ้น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 
ไม่ไม่ลุ้นอะไรลุ้นมีบุญนี่นี่
เอ๊ะทำไมเหรอ
เนี่ยหนูลุ้นมีบุญนี่นี่ ดูดูดูจ้องอีกแล้ว เอฟ ซีมีบุญจ้องแล้วดูดูเห็นอะไรปิ้งเห็นอะไรปิ้งเนี่ยมีบุญ
แมวจ้องนะ ตำเต้าเด็ก
รู้จักเขาเนาะมีบุญจ๋า
เรากำลังอร่อยปลาหมึกอย่าเพิ่งเลยส้มตำเอาไว้ก่อน เสือมาตีสี่ก็เห็นมีบุญอยู่นี่นะ
อืมไม่ได้ยินเสือเอ๊ะเห็นเสือเดินแกม
พ่อกับวนอยู่นี่ระเบิดคืนเนี่ย
<laughs>
แอน
อะ
นั่งฝั่งนั้นก็ยังไม่ได้กินนั่งฝั่งนี้
<laughs> เอ้า มีบุญยังไม่ได้กินสักชิ้นบ่
อย่านะอย่านะเดี๋ยวแม่เดี๋ยว้แม่ไปเอาอาหารเม็ดมาให้
โอ ยเนาะ <laughs>
ไม่ได้กินตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
อืมอ่าเพิ่น
เดี๋ยวแม่ไปเอาอาหารเม็ดมาให้นะลูกนะ
เนี่ยเพิ่นเพิ่น เพิ่นเพิ่นปิ้งนะปิ้งข้าวปิ้งอะไรอยู่ตรงนี้นะคะเพราะว่ามีของกินอยู่ห่อของกินมานะคะอ่ะ นี่ค่ะ โอ้ผิงไฟ ผิงไฟนะ นี่ค่ะทำไปด้วยแล้วก็ผิงไฟไปด้วยนะคะ อุ่นเลยนะ
มือยังเย็น
นั่น มีบุญบอกว่าได้แล้วได้แล้วชิ้นใหญ่มาเริ่มเลยนั่นนั่น <chuckles>
มีบุญเอาไหม
เอออย่านะอย่าอย่าอย่าให้มันนะ
สาธุให้แอนถูกไว้จ้าจ้าสาธุสาธุค่ะขอบคุณมากเลยนะคะที่อวยพรให้นะคะให้ถูกเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะจ้ะอืมเดี๋ยวเราไปดูเอ่อเอ่อเก้าเสียนเนาะอ่ะเดี๋ยวพา
ไม่ต้องให้
เอฟ ซี ไปดูเก้าเสียนสิบหกมาแน่วันนี้แนวทางต่างประเทศนะคะอ๋อ
เออแมน
นี่นะไปเดี๋ยวเราไปดูเก้าเสียนกัน เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเก้าเสียนนะสาธุสาธุนะคะ นี่นะคะสาธุสาธุนะคะ นี่นะคะ นะ สาธุเด้อนะคะขอให้ถูกรางวัลใหญ่ๆนะนะแล้วก็ขอให้ เอฟ ซี ลุงป้าถูกรางวัลใหญ่ๆนะคะ นะ นะอืม นะ เดี๋ยวเราไปจับก่อนนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปจับก่อนนะฮะ
ได้ยินเสียงเราแล้วลูกแต่ว่าลูกกินน้ำต่อ
สาธุสาธุสาธุเด้อสาธุนะคะ สาธุนะคะอืม สาธุสาธุสาธุ
พอยังเนี่ยดอกไม้แบบเนี้ย
บอเสียเลย
สวยงามนะคะสวยงามมากๆเลยสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะนะก็ฝากด้วยนะคะ เอฟ ซี เนาะ นะ นะนะนี่บายสีสวยมากเลยนะสิบหกชั้นนะคะพร้อมการจีบผ้านะของนะคะเอ่อชาวบ้านนะคะเอ่อสรศรีนะคะในการจีบผ้าสวยงามมากเลยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ